และสำคัญที่สุดเลยของการเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกนี้ เพราะสังสารวัฏที่เราท่องเที่ยวไปเนี่ย ความเป็นมนุษย์เนี่ย เหมือนเป็นภพชาติที่ให้เราแก้ตัว เพราะมนุษย์เนี่ยรู้ธรรมะตรงนี้ได้ ถ้าโยมไปเกิดเป็น สัตว์นรก เดรัจฉานเปรตวิสัย ไม่สามารถ เป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากไม่สามารถ จะได้เฉพาะที่เทวดาที่ไม่ใช่ผู้มีอายุยืนยาวมากแล้วก็มนุษย์ นอกนั้นไม่